ประมาณยี่สิบสองปีอะ
สวัสดีครับ วันนี้ผมโภชน์ พิกุลทองนะครับอยู่ณสนามพระเครื่องวัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ เป็นไงครับคุณพี่ใส่กรอบหรือไงครับ สวยเลยนะ สมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสี บิ๊กเซียวครับองค์เท่าไหร่ครับวันนี้ ห้าสิบบาททุกองค์นะครับ
ซื้อร้อยขายห้าสิบ
ซื้อร้อยขายเท่าไหร่นะครับห้าสิบต้องใส่จะรวย
โอ้แค่นี้ยังต่อกันเลย
ต่อไหม ต่อนะ สนามพระเครื่องวัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรีนะครับนะคึกคักไปด้วยเศียรพระแบบนี้ทุกวันนะครับแล้วก็มีพระเครื่องแผงบิ๊กเซียวคนเมืองสิงห์นะครับ เหมาพระมานะครับแล้วก็นำมากองแบบนี้นะครับองค์ละยี่สิบห้าสิบนะครับ พระบ้านใครก็มาเลือกกันไปนะครับเนื้อดินเนื้อชินเนื้อผงเหรียญรูปหล่อมีทั้งหมดนะครับ ตอนนี้หัวรวมแล้วครับ นี่ครับหัวรวมเลยครับ
เฮ้ยโควิดมาแยกกันหน่อยเว้ย
โควิดไม่กลัวแล้วตอนนี้ เงินไม่มี เงินไม่มีต้องหากัน
มีป่ามันไม่ได้รู้ว่าเนาะ
นี่ครับกองเบ้อเร่อเลยนะครับสำหรับแผงบิ๊กเสี่ยวคนเมืองสิงห์นะครับ ช้างสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ยอดชายโอ้โหกินกล้วยด้วยบำรุงกำลังแหมเรานี่มันเข้าใจนะเนี่ย เข้าใจไหมกินกล้วยด้วย ซื้อมาไงเนี่ย อ๋อของพี่ช้างซื้อมา พี่ช้างเข้าใจดีฮะอ๋อลูกสาวปลูกโอ้โห ปลูกได้ลูกขนาดนี้เนี่ย โอ้แล้วกี่วิกี่ลูกเนี่ยต้องมีสิบฝ่าเนี่ย
ลูกเดียว
ลูกเดียวก็อิ่มแล้วนะ ลูกเดียวก็อิ่มแล้วอ่ะ
แล้วมีกล้วยอะไรเขาเรียกกล้วยประนมมือ
กล้วยนะ
กล้วยประนมมือ เคยเห็นไหม
ไม่เคย ลูกมันมีลูกวะ
ไม่ได้กินได้ก็แพงนะมันซื้อมาจาก
อ๋อแพงแพงด้วย
เออเขาไม่ค่อยได้ปลูกเป็นกล้วยประนมมือเลยเวลาถ่ายให้หมอดู
อืมนี่ครับ โอ้ลูกเบ้อเร่อเลยนะครับเนี่ยนี่ นี่นำมาแบ่งปันกันนะครับพี่ช้างนำมาแบ่งปันนะครับนะแจกจ่ายกันกินนะครับ หมอไปไหนวะเนี่ย
อ๋อติดธุระ
หมอติดธุระยังไม่มาเดี๋ยวก็มา ด้านหลังเรานะครับก็มีแผงพระเครื่องนะครับนะนำมาวางขายกันนะครับตรงนี้เป็นแผงอของพี่สำราญนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นแผงของผู้ใหญ่มิงนะครับพระเครื่องนะครับเครื่องรางของขลังนะครับ ตะกรุดเบี้ยแก้หมากทุยนะครับนามีทั้งหมดนะครับเนี่ยพระกูพระเก่านะครับดินชินผงมีทั้งหมดสมเด็จก็มีนะครับ โอ้โหอันนี้เก่ามากนะครับเป็นตะกั่ว นะครับนี่ โคตรเก่าเลยนะครับเป็นตะกั่วเก่าๆเลย นี่ หนักตึก เป็นกุมารทองนะครับพิมพ์พนมมือพนมมือหรือดูดลกเนี่ยผู้ใหญ่ ดูดลกนะที่ไหนตีเป็นที่ไหนแบบเนี้ย
ไม่รู้เลยรู้เก่าเนี่ย
เก่าจริงๆอันนี้เก่านะครับ ของผู้ใหญ่หมิงนะครับนะใครชอบก็เดินทางมาได้นะครับที่สนามพระเครื่องวัดพิกุลทองนะครับเก่าจริงๆนะครับอันนี้ นะครับนะสงสัยเจ้าของเดิมตั้งหน้ารถไว้นะครับ นะครับนะของผู้ใหญ่หมิงเนี่ยมีหลากหลายมากนะครับนะบางกระทิงเนี่ยนะครับใส่ตลับเงินเก่าๆเลยนะครับ แล้วนี่นะครับพระคุณแผนบ้านกลางนะครับ ใส่ตลับเงินนะครับ ตรงนี้ก็เป็นแผงของพี่ชายใจดีนะครับพี่บุ๊สวัสดีครับ พี่บุ๊บางคลานนะครับใครมีพระเครื่องจะขายนะครับนะ โดยเฉพาะพระเครื่องหลวงพ่อเงินนะครับนะติดต่อพี่บุ๊บางคลานได้นะครับ เป็นไง จัดไป อะไรหลวงพ่ออะไร
หลวงพ่ออะไรเนี่ยประหลัดอะไรเนี่ย
ปลัง เนี่ย
ประหลัดพระครู
ปลังนะพระครูปลัง อันนี้ล่ะ หลวงพ่อไว
ประหลัดรอดประหลัดประหลัดรอดประหลัดรอด
ประหลัดรอดเนี่ย อ๋อ
อันนี้หลวงพ่อวัดอะไรนะ
พ่อไว
พ่อวัยวัด โป่งแค
โป่งแคลที่ไหน
ไม่รู้เลย
ไม่รู้ที่
เขาเขียนแต่ว่าภูมิพัทธสีมา
ใช่ใช่
หลวงพ่อวัย
ของแมนนะ ของแมน แมนพระบ้านแมนพิกุลทองคนเดียวกันนะครับ นี่นะครับนะพระเครื่องนะครับมีหลากหลายมากมายนะครับ ใครชอบพระบ้านก็เดินทางมาได้ตรงนี้เป็นแผงของพี่ประหลัดทุมนะ อ๋อมาแล้วนะครับนี่พี่ประหลัดทุมมาแล้วนะครับนะใครชอบพระเก่าๆเนี่ยนะครับ นะนี่ พระปิดตานะครับเนื้อทองผสมนะครับเก่ามากนะครับของพี่ประหลัดทุมนะครับนี่ อันนี้เป็นแผงของน้องแมนนะครับนาแมนพิกุลทองนะครับ นะครับพระกุพระเก่านะครับเครื่องรางของขลังมีทั้งหมดเหมือนกันนะครับเนี่ยนี่ครับนะมีดหมอครับ ด้านหลังเราก็มีนะครับนะตรงนู้นแผงยาวไปเลยนะครับยาวไปนู่นเลยนะครับ ตรงนี้ก็พี่เขามาจากนะครับนะจังหวัดอ่างทองนะครับนะแล้ววันนี้นะครับ ที่สนามพระเครื่องวัดพิกุลทองนะครับนะติดกับโดมจอดรถแบบนี้นะครับจะเป็นตลาดต้องชมนะครับ นะบรรดาชาวบ้านนะครับนำของมาขายของกินของฝากของที่ระลึกนะครับผักสดถุงละห้าบาทสิบบาทนะครับสวัสดีครับคุณพี่สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ อะไรกันละอะไรกันละ จัดไป หลวงพ่อแพร
ขายไม่ดูเศรษฐกิจเลย
<laughs> จัดไปต่อที่ต่อยังไม่ต่ออีกนะ ต้องต่อต้องต่อนะครับรูปเหมือนหลวงพ่อแพรนะครับวัดพิกุลทองรุ่นแรกนะครับปีสองพันห้าร้อยแปดนะครับเป็นรูปเหมือนปั๊มสวยๆเลยครับ อืม นี่เหรียญพ่อโตบรางพีอ๋ออันนี้ออกวัดยางหนึ่งหก ออกวัดยาง มันล่อยหล่อลงไปปะเนี่ยเลือดน้อยลงนะ
หายากอย่างพี่
<laughs> หายากนะหายากพระหายากนะครับ แล้วก็ที่นี่นะครับนะสนามพระเครื่องวัดพิกุลทองนี่นะครับนะที่จอดรถฟรีนะครับ นี่ครับนะแล้วก็ห้องน้ำฟรีนะครับห้องน้ำก็มีเยอะมากนะครับ เยอะมากนะครับตรงนี้ก็เป็นแผงของนาเอวังหน้านะครับนาเอสวัสดีครับ นี่ครับเป็นแผงของนาเอวังหน้านะครับนะจำหน่ายพระเครื่องทั่วไปนะครับรับจัดหาพระเครื่องนะครับนะลูกดกหรือพระเครื่องจำนวนนะครับนะเป็นร้อยเป็นพันองค์นะครับนะนาเอรับจัดหาให้นะครับ สิงห์หลวงพ่อรอด หลวงพ่อพักวัดโบสถ์มีสองวัดคล้ายๆกัน
เฮ้ยมันตัวอะไร
รอดสิงห์อะดิ
กูรู้สิเนี่ย
เออสิงห์หลวงพ่อรอด
แล้วมัน เฮ้ยมัน
สิงห์เนี่ยอ้าวสิงห์เนี่ยโคจสีไม่ไม่ใช่
คช คชสิงห์
โคจสิงห์เออนั่นเออนั่นแหละ
เออแต่มันเนื้อตะกั่ววะ
วัดตะกัวหลวงพ่อรอดวัดบางน้ำวนกับหลวงพ่อพักวัดโบสถ์
เฮ้ยมาพักมีเหรอวะบ้านกูอยู่
<laughs> มีดิทำไมจะไม่มีเหรอ พิราทุมสวัสดีครับ นะครับนะตอนนี้ก็คึกคักกันแล้วครับนะเดินดาเซียนพระมากมายนะครับนะ ทั้งนำพระเครื่องมาขายนะครับและมาเลือกหาซื้อพระเครื่องกันนะครับ แล้ววันนี้นะครับนะท่านใดที่เดินทางที่ใดก็ขอเดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางนะครับท่านใดที่ออกไปหาเงินหาทองก็ขอได้เงินได้ทองเลี้ยงครอบครัวกันเยอะนะครับด้วยความปรารถนาดีนะครับจากผมโภชน์ พิกุลทองนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับโดยเฉพาะกดติดตามนะครับนะให้ผมด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆนะครับในเรื่องพระเครื่องให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ